เรารักประเทศไทย เรารักเมืองไทย กราบสวัสดี เอฟ ซี นะที่รักทุกท่านนะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีคุณนะทวี ค่ำชูนะครับ ที่ให้สมปองมีเดีย แล้วก็เบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านนะได้มีโอกาสชมสวนสวยๆนะครับซอฟต์พาวเวอร์โคกหนองนาอารยเกษตรศรีสะเกษนะครั้งที่หนึ่งเราได้จัดไปแล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันกับท่านนะครับผม เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ของสวน คุณทวี ค่ำชูนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมเป็นผู้ใหญ่ใจดีแค่หนึ่งที่ให้ความเคารพรักนะครับผม เป็นสวนป่าแทนคุณแผ่นดินก็ว่าได้นะครับ อยู่ที่บ้านโนนดู นะครับ ตำบลศรีสำราญครับพี่น้องอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ติดใจฮะคราวที่เราติดใจก็เลย เมื่อมีโอกาสก็อยากจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ปรากฏว่า อลังการงานสร้างมากๆครับ การพัฒนาของท่านยังไม่หยุดยั้งนะครับ เมื่อคราวที่แล้วก็เคยมาอยู่ก็เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ แต่มาคราวนี้เนี่ยอือหือพระเจ้าจอร์จ <laughs> สวยงามมากๆเลยครับผม แผนที่ประเทศไทยครับพี่น้อง ดูดูออกครับดูออกว่ารักแหละประเทศไทยอิ้วสุดยอดมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้น สี่ถึงห้า เดือนผ่านไปนะครับ ก็นี่แหละครับผม การพัฒนาของท่านก็ยังไม่หยุดยั้งนะครับ มีการขุดบ่อเลี้ยงปลาเพิ่มขึ้นนะเป็นแผนที่ประเทศไทย รู้แหละว่ารักประเทศไทย อิ้วสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มบ่อรอบๆข้างด้วยครับ มีการเลี้ยงปลาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นอกจากท่าน มีสิ่งที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับผม ทั้งมดแดงหวายผักหวาน มะนาวปลาพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ท่านก็เพิ่มมาอีกครับผม เป็นไม้ป่าต่อมาก็จะมีนี่แหละ พวกเห็ดต่างๆ โอ้เยอะแยะเลยครับในสวนป่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมท่านก็ได้ นำหลักศาสตร์ของพ่อหลวงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยครับผม ป่าสามอย่างนะฮะประโยชน์สี่อย่างท่านว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ผมว่ามันมากเยอะแยะมากกว่านี้แล้วครับท่านทำมา <laughs> ท่านก็เป็นผู้สำเร็จด้านการประกอบอาชีพนะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ กลับมาบ้านเกิดท่านก็เลยนะนำความรู้ความสามารถต่างๆนะมาพัฒนา ทุ่งนาของท่านนะให้เขียวขจีนะครับ ปรับเปลี่ยนจากที่เป็นโคก นะครับ ก็กลับมาเป็นโคกแต่เป็นหนองเป็นนาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับ ในพื้นที่ประมาณยี่สิบห้าไร่นี้นะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างที่มันเขียวได้นะครับท่านบอกว่าใช้ด้วยระบบ นะโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องทั้งหมดเลยครับพลังงานแสงอาทิตย์ครับนะที่เราจะเห็นกันนี่ขาวๆนั่นแหละก็คือนะพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะระบบน้ำไฟฟ้าต่างๆเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมสุดยอดมากๆครับท่าน ว้าว นะชื่นชมชื่นชมครับผม นะรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีมากๆเลยนะครับ ท่านให้ข้อคิดนะครับสำหรับ นะผู้ที่จะทำเกษตรหรือว่าโคกหนองนานะท่านบอกว่าการทำเกษตรนะมันต้องมีการวางแผนนะทุกอย่างเลยฮะต้องมีการวางแผนแล้วก็รู้จักตัวตนค้นพบตัวเองว่าตัวเองรักจริงไหมชอบจริงไหม นะครับต้องมีการวางแผนให้มันเข้ากับครอบครัวของเราด้วยนะครับ คือแต่ละวันมันต้องกินต้องใช้นะท่านบอกว่าต้องมีการวางแผนระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวต่างๆนะครับว่าเราจะมีทุนมาจากไหนและเราต้องกินอะไร คืออยากกินอะไรก็ต้องปลูกไว้ก่อนนะเพื่อระยะสั้นระยะกลาง ระยะยาวนี่ต้องทำนะครับแต่ละปีต้องมีอาหารการกินได้ตลอดเวลานะครับ และความสุขมันก็จะตามมานะครับ ไม่ใช่ มีแต่ความสำเร็จ แต่ความสุขไม่มีเลยเพราะว่า นะไปกู้หนี้ยืมสินมาอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับท่านบอกมา <laughs> สุดยอดเลยนะ คือมันสำเร็จมันก็ต้องมีความสุขไปพร้อมๆกันนะฮะ โดยที่ท่านนะได้ยึดหลักนะศาสตร์ของพระราชานะในหลวงรัชกาลที่เก้านะนำมาปรับใช้ให้กับครอบครัวของของท่านนะครับหลังจากที่ท่านทำอะไรต่างๆที่สำเร็จแล้วนะครับก็ต้อง มีการทำจิตอาสานะครับ ให้บริการชุมชนผู้ที่สนใจทั่วไปนะมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็ต้องมีการแบ่งปัน นำศาสตร์ของพ่อหลวงรอสิบมาใช้ก็คือรู้จักความรักความสามัคคีมีจิตอาสาแบ่งปันเผื่อแผ่ให้กับสังคม แล้วเราก็จะได้พบกับความสุขที่ยั่งยืน และก็ตลอดไปครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณทวี ค่ำชูนะครับ ที่ให้โอกาสสมปองมีเดียเบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็ลูกๆ มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะมีของฝากทั้งมะนาว มีของฝากทั้งหน่อไม้ ทั้งอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากครับผมใจดีสุดๆเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ